สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ZimZimDIY สำหรับวันนี้ผมได้มีโอกาสเริ่มต้นเข้าสู่วงการพลังงานทดแทน หรือหลายๆท่านนะก็อาจจะเรียกว่าพลังงานสะอาด ผมก็เลยอยากจะเริ่มต้นที่จะสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมาใช้เองบ้างนะครับ และที่ผมมองไว้ก็คือจะเป็นพลังงานไฟฟ้าจากแผงโซล่าเซลล์ครับ คำถามที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ แล้วผมจะเริ่มใช้แผงขนาดเท่าไหร่ แน่นอนครับว่าสำหรับการเริ่มต้นของผมเอง ผมก็ยังเป็นมือใหม่ใช่ไหมครับ ก็คงจะต้องใช้แผงเล็กๆไปก่อนครับ โดยผมก็จะมีโจทย์อยู่ 2 ข้อนะให้ตัวเองดังนี้ครับ 1. แรงดันไฟที่ออกมา ผมอยากจะให้มันมากกว่า 12 โวลต์ขึ้นไป เพื่อนำมาต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ และถ้าแรงดันมากกว่า 14.6 โวลต์ขึ้นไปนะก็ยิ่งดีเลยครับ เพราะมันจะสามารถชาร์จเข้าในระบบ 12 โวลต์ของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตได้ เพื่อให้มันกักเก็บพลังงานเอาไปใช้ในตอนกลางคืน และ 2 กระแสที่ออกมา ผมอยากให้มันมากกว่า 2 แอมป์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าแอมป์ต่ำกว่านี้ ผมจะรู้สึกว่านะมันไม่ค่อยเพียงพอต่อการใช้งานสักเท่าไหร่ ผมก็เลยตกลงปลงใจนะเลือกเจ้าตัวแผงนี้ เป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ poly ขนาด 60 วัตต์ เขาบอกรับประกันถึง 10 ปีเต็มครับ พอแกะออกมาบรรจุภัณฑ์ก็ถือว่าห่อกันกระแทกมาค่อนข้างดีเลยครับ ขนาดความสูงก็ประมาณ 59 เซน ความกว้างก็ประมาณ 67 เซน ด้านหลังมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีขั้วบวกลบและที่เป็นหัวแบบ MC4 และก็มี nameplate เขียนบอกไว้ว่าผลิตแรงดันไฟสูงสุดประมาณ 18.1 โวลต์ และผลิตกระแสสูงสุดประมาณ 3.32 แอมป์ แต่มันก็จะเป็นเงื่อนไขการทดสอบในสภาวะที่ดีที่สุดของผู้ผลิตเขานะครับ แต่การใช้งานจริง เดี๋ยวเราจะต้องนำแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมาตากแดด เดี๋ยวผมจะลองวัดแรงดันคร่าวๆให้เพื่อนๆดูนะครับ โดยใช้มัลติมิเตอร์ นี่ฮะประมาณ 24 โวลต์ 23 โวลต์กว่าๆนะช่วงเวลาประมาณ 9 โมงครึ่ง แต่มันก็จะเป็นโวลต์ลอยอยู่นะครับ ถ้าต่อกับโหลดเนี่ยแรงดันมันก็จะตกลงมา 5-6 โวลต์ ส่วนกระแสก็สามารถวัดได้ โดยการนำขั้วบวกลบมา short circuit กันแบบนี้ แล้วก็อ่านค่าจากแอมมิเตอร์ หรือจะใช้เป็นแคมมิเตอร์ก็จะเห็นชัดกว่านะครับ เนี่ยกระแสก็จะประมาณ 1.6 โวลต์ หลังจากนั้นผมก็กลับมาวัดแรงดันดูอีกทีตอนประมาณบ่ายโมงครับ ผลปรากฏว่าแรงดันที่ได้ก็ใกล้เคียงกับแรงดันที่เราวัดเมื่อเช้า นั่นก็คือประมาณ 23 โวลต์กว่าๆส่วนกระแสก็วัดได้ประมาณ 2 แอมป์หน่อยๆครับ และถ้าผมยกแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาทำมุมให้มันตอบรับกับแสงแดด กระแสมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกมากกว่า 2.5 แอมป์ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบต่อกับโหลดที่เป็นหลอดไฟไส้ขนาด 12 โวลต์ 25 วัตต์ดูนะครับ เนี่ยหลอดไฟมันก็จะสว่างขึ้น และถ้าผมวัดแรงดันวัดโวลต์ มันก็จะตกลงมาเหลือประมาณ 17 โวลต์กว่าๆครับ กระแสที่ไหลก็อยู่ประมาณ 2.3 แอมป์ แรงดันและกระแสที่มันอยู่ประมาณนี้ที่จริงแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้กับโหลดได้อย่างหลากหลายรูปแบบ เดี๋ยว EP ถัดๆไปเราจะมาดูกันนะครับว่าแผง 60 วัตต์ตัวนี้ เราสามารถมีวิธีการนำพลังงานพวกนี้นำไปใช้งานได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวติดตาม EP 2 แล้วกันครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เคยมีประสบการณ์การต่อใช้งานแผงเล็กๆพวกนี้มาก่อน แล้วได้ใช้ประโยชน์จากตัวมันอย่างคุ้มค่า ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ดูเป็นแนวทาง และเพื่อนๆท่านอื่นนะที่กำลังมองหาเล็งๆไว้ ก็จะได้ไอเดียประสบการณ์ใหม่ออกมาใช้ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขออธิบายไว้เท่านี้ก่อน ถ้าหากเพื่อนๆสนใจแผงตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ